เมื่อก้าวเข้าสู่โลกของ Essential Oil คำถามที่พบบ่อยที่สุดคือ เริ่มต้นจากกลิ่นอะไรดี ในเมื่อ doTERRA มีมากกว่า 250 กลิ่น เราขอแนะนำกลิ่นยอดนิยม เปเปอร์มินต์ เลมอน และลาเวนเดอร์ มียอดขายสูงที่สุด และมีผู้ใช้งานมากที่สุด โดยทั้ง 3 กลิ่น เรียกได้ว่าเป็นชุด Beginner Trio Kit เริ่มต้นจากกลิ่นเปเปอร์มินต์มีแหล่งผลิตมาจากประเทศอเมริกา วัตถุดิบส่งตรงจากโรงงาน โครงการ Co-Impact Sourcing และ Source to You โดย doTERRA ดูแลวัตถุดิบด้วยผู้เชี่ยวชาญ ตั้งแต่การปลูกไปจนถึงการกลั่นเองทั้งหมด สำหรับคุณสมบัติและการใช้งานน้ำมันหอมระเหยเปเปอร์มินต์หรือจะเรียกว่าสะระแหน่ ที่มีสารฟลาโวนอยด์และเมนทอลเป็นส่วนผสม สามารถใช้ทา สูดดม และใช้งานร่วมกับเครื่อง diffuser ในการกระจายกลิ่น จะมีคุณสมบัติเย็นสบาย ช่วยในการตื่นตัวของร่างกาย สมองปลอดโปร่งแจ่มใส สร้างสมดุลอัตราการเต้นของหัวใจ ระบบไหลเวียนโลหิต บรรเทาอาการไซนัส ไข้หวัด หืดหอบ หรืออาการเจ็บคอได้ บินลัดฟ้าไปที่แหล่งผลิตเลมอน ที่แตกต่างจาก Essential Oil ทั่วไป โดยวิธีการผลิตแบบพิเศษที่ doTERRA ใช้มาตรฐาน CPTG ช่วยในการรักษาคุณภาพ และคุณภาพของ oil ไม่ให้สูญเสียระหว่างการผลิต และเป็นผู้ผลิตเองทั้งหมด สำหรับน้ำมันหอมระเหยกลิ่นเลมอน สามารถใช้ดม ใช้ทำความสะอาดเพื่อความสดชื่น และสามารถดื่มกินได้เหมือนกับเปเปอร์มินต์ช่วยลดอาการภูมิแพ้ เจ็บคอ บรรเทาอาการไอ หืดหอบ สร้างภูมิคุ้มกัน ลดอาการคลื่นไส้อาเจียน ช่วยทำความสะอาดระบบทางเดินหายใจให้ทำงานได้ดีขึ้น และกลิ่นลาเวนเดอร์ ส่งตรงจากโรงงาน Source to You คัดสรรลาเวนเดอร์กว่า 800 สายพันธุ์ และสายพันธุ์ที่ดีที่สุดอยู่ที่ประเทศบัลแกเรีย ที่โรงงาน doTERRA ควบคุมการผลิตเองทั้งหมด ภายใต้มาตรฐาน CPTG สำหรับกลิ่นลาเวนเดอร์ เมื่อสูดดมจะช่วยลดความวิตกกังวล รู้สึกผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจ เมื่อนำมาทาหรือนวดบริเวณที่ปวดเมื่อย จะทำให้ผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น เมื่อใช้งานร่วมกับเครื่อง diffuser กระจายกลิ่น จะช่วยระงับประสาท และช่วยในเรื่องของการนอนหลับทำให้หลับลึก สามารถใช้งานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ สามารถทาลดรอยฟกช้ำ แมลงสัตว์กัดต่อย หรือแผลสด ลดรอยแผลเป็นได้ เมื่อทาที่ฝ่าเท้าจะช่วยในเรื่องของการนอนหลับมากยิ่งขึ้น และนี่คือ Beginner Trio Kit เซตน้ำมันหอมระเหยสำหรับผู้เริ่มต้น 3 กลิ่นนี้จะทำให้คุณเปิดโลกประสบการณ์ที่ไม่เคยมีมาก่อน doTERRA ออนไลน์ 24 ทีมที่ดีที่สุดในประเทศไทย